SME Thailand ฉบับเดือนมิถุนายน 2556 จากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ที่กลายเป็นประเด็นร้อนในแวดวงเศรษฐกิจไทยเวลานี้ โอกาสทางรอดของ SME ในยุคบาทแข็งจะเป็นอย่างไร หาอ่านได้ใน Cover Story จากความหลงไหลในความคลาสสิกของเครื่องหนัง ทำให้สองหนุ่มคู่ซี้พร้อมจะเรียนรู้ธุรกิจในฝันจากดีไซเนอร์ นักออกแบบเครื่องหนังมืออาชีพ การค้นหาและตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การจะรักษาความจงรักภักดีของลูกค้าไว้นั้น ยากยิ่งกว่า ไขความสำเร็จกับดัมฮัมบี้ ในคอลัมน์ Marketing Mania โจทย์การแข่งขันทางธุรกิจทุกวันนี้ ไม่ได้เน้นเพียงเรื่องการตลาดเท่านั้น แต่ดีไซน์นับเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ธุรกิจของคุณแตกต่าง กับ The Design Essential ครบเครื่องเรื่องดีไซน์ ขนมเปี๊ยะกู้ชีวิต ในแบรนด์แม่เอ่ยทำให้เขาคนนี้ ยืนอยู่บนโลกธุรกิจได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดิศรมาลิชัย มีเส้นทางอย่างไร พบคำตอบใน Interview พบกับเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ได้ในนิตยสาร SME Thailand ฉบับเดือนมิถุนายน บนแผงหนังสือใกล้บ้านท่าน
เอาละค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ Small as Smart ในช่วงที่ 2 นะคะ Success SME นะคะ คุณแห้วจะพาไปดูธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็คนที่เขาทำธุรกิจแล้วก็มีไอเดียแปลกๆ ใหม่ๆ มีความน่าสนใจมาฝากกันเป็นประจำทุกๆ สัปดาห์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ คุณแห้วพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันกับคุณสมศักดิ์วาทินชัยนะคะ ดร.สมศักดิ์วาทินชัย ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท ดีไซน์ ออลเทอร์เนทีฟ จำกัดนะคะ เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยพลิกธุรกิจของตัวเองอย่างมากทีเดียว จากเดิมนะคะทำโรงงานผลิตแล้วก็จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านธรรมดาธรรมดา แต่ตอนหลังพลิกรูปแบบนะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการตกแต่งออกแบบอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นการเข้าไปดูเกี่ยวข้องกับห้องปฏิบัติการ ห้องทดลอง เรียกง่ายๆ คือห้องแลบนั่นแหละนะคะ ซึ่งแตกต่างจากการตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญก็คือเขาให้คำปรึกษาด้วย มีการติดตั้งเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีความทันสมัยด้วยนะคะ รางวัลก็มีการันตีด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าได้รางวัลสุดยอด SME แห่งชาติ 3 ปีซ้อนนะคะ และที่สำคัญก็คือได้รับการรับรองการันตีมาตรฐานคุณภาพนะคะ ทั้ง ISO 9001 แล้วก็ ISO 14001 อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแนวคิดของเขาในการพลิกธุรกิจของเขานั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไร ไปติดตามพร้อมกันกับคุณแห้วเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพาไปดูเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ได้แต่งห้องนั่งเล่นห้องนอน แต่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่ง แลบทดลอง จะเป็นยังไงแตกต่าง แล้วก็รูปทรงดีไซน์ มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆบ้าง ไปเลยดีกว่า ครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณสมศักดิ์วาทินชัย กรรมการผู้จัดการบริษัทดีไซน์ ออลเทอร์เนทีฟจำกัด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปพบกับคุณสมศักดิ์กันเลยครับ คุณสมศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ภาพรวมของ ดีไซน์ ออลเทอร์เนทีฟเนี่ยทำอะไรครับผม
ครับเราเป็นบริษัทออกแบบผลิตติดตั้ง ที่ปรึกษาด้วยทางด้านเฟอร์นิเจอร์ห้องปฏิบัติการทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
แล้วจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปในการมาทำธุรกิจด้านนี้ครับ เริ่มมาได้ยังไงครับผม
เริ่มมาได้ไงก่อนหน้านั้นเนี่ยเราทำเฟอร์นิเจอร์ทั้งนำเข้าและส่งออก ก็เดินทางไปต่างประเทศก็เห็นเฟอร์นิเจอร์เอ๊ะว่ามันแปลกนะฮะเฟอร์นิเจอร์ห้องแลบ worktop อะไรเนี่ยต้องทนกรดด่างสารเคมี ถูกไหมฮะท่อทำไมต้องมีท่อน้ำทิ้งที่เป็นท่อแก้ว ท่อ PP ทำไมก๊อกน้ำ ต้องมีก๊อกน้ำที่แตกต่างกับก๊อกน้ำในบ้านเรา ใช่ไหมฮะมีความต่างเยอะใช่ไหมฮะเอ๊ะทำไมต้องมีเครื่องดูดไอกรดสารเคมี เอ๊ะทำไมต้องมีเครื่องดูดสารเคมีต้องมีมาตรฐานมารองรับเรื่อง healthy and safety ให้กับทาง end user อย่างมากก็เลยมองว่าธุรกิจตรงนี้ มันมีความต่าง ผมก็เลยมองว่าผมเลิกธุรกิจทั้งหมดแล้วก็หันเหมาศึกษา ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเฟอร์นิเจอร์ห้องปฏิบัติการในด้านวิทยาศาสตร์ครับ
จาก วันแรกจนถึงวันนี้ครับ ดำเนินการมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับผม
14 ปีแล้วครับ
โอ้14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพบกับปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ปัญหาแรกเนี่ยคือปัญหาเรื่องของเงินทุน พอเรารับงานราชการที่มากขึ้นประมูลมา10 ล้านอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีเงิน
ครับ
เพราะราชการต้องเก็บ 100% ใช่ไหมครับก็ไม่มีเงินหมุนก็เลยไปเรียนในด้าน business plan นะฮะไปเรียนเพิ่ม แล้วก็มาเขียน business plan เนี่ยเสนอแบงก์อย่างเงี้ยสามารถจะเอาสัญญาเนี่ยไปขายสิทธิ์การเก็บเงินให้กับแบงก์ได้ไหม แบงก์บอกว่าได้แล้วก็ government ก็บอกว่าได้ด้วยโอ้โหแล้วนี้ก็เป็นประโยชน์เราละใช่ไหมครับเราก็เอาเงินที่วัสดุบางอย่างต้องนำเข้าจากต่างประเทศก็ใช้เงินแบงก์เนี่ย เอาเงินแบงก์จ่ายไปก่อนแล้วก็เอาของที่เข้ามา
ครับผม
ปัญหาที่สองคือเรื่องบุคลากรครับเมื่อเราโตขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ยังขาดบุคลากร เราก็เลยมองว่าเราต้องสร้างทุนมนุษย์ให้ได้
ครับผม
ก็โดยการให้เขาไปเรียน เพิ่ม แล้วก็ทำไงต่อครับมึงว่าท่านทำงานกับผมมา5 ปี10 ปีแล้วท่านมีประสบการณ์เยอะก็เรียกว่าโน้ตฮาว
ครับผม
ก็เราจะตั้งทีมสำนักงานกรรมการผู้จัดการมาโดยผมเป็นผู้นำ ก็จะให้เลขาสวยๆฮะน่ารักน่ารัก <laughs> นะฮะไปคุยกับช่าง ช่างเนี่ยเขาจะทำ PowerPoint ไม่เป็น เขียนตำราไม่เป็น
ครับผม
เราจะอัดเทปแล้วก็จดทั้งหมดมาใช่ไหมครับ แล้วก็ทำตำราให้
อืม
แล้วก็ให้เพื่อนร่วมงานคนนั้นเนี่ยมาบรรยายให้กับเพื่อนร่วมงานฟังมาเป็นอาจารย์ครับ
โอ้ มาพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่ทาง Design Alternative มีอยู่บ้างแล้วครับผม
ครับ
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
คือที่เด่นที่สุดของเราเนี่ยคือตู้ดูดควันไอกรดสารเคมี
ที่ใช้ในห้องแลบใช่ไหม
ที่ใช้ในห้องแลบ
อืม
นะครับ เราใช้แบรนด์ว่าโปรแลบ แล้วเมื่อเราทำตู้ดูดควันสารเคมีขึ้นมาเนี่ยเรื่องของ healthy and safety ให้กับ end user อันดับที่หนึ่ง
อ
เมื่อเราเผาสารเคมีไปแล้ว
ืม
เราต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่จะปล่อยออกไปสู่บรรยากาศ
ครับผม
เราก็จะมีระบบ waste recovery ที่บำบัดพวกสารเคมีทั้งหมดก่อนที่จะปล่อยออก
อืม
ถ้ากรณีเรามีการเผา solvent นะฮะเราก็จะใช้ Activate Carbon Filter เป็นตัวกรองก่อนที่จะปล่อยออกสู่บรรยากาศ
อื
นะครับแล้วน้ำเสียที่ทิ้งในตู้ดูดควันไอสารเคมีเนี่ย
ม ครับ
ก็จะมีระบบกรองบำบัดก่อนที่จะปล่อยออก้
โอ
นะครับ
แล้วนอกเหนือจากตู้นั้นแล้วเนี่ยผมยังเห็นมีเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับในออฟฟิศในห้องแลบ
ครับ ครับ
อันเนี้ยครับขอให้พูดถึงจุดเด่นของเฟอร์นิเจอร์นี่หน่อยครับผม
ได้จุดเด่นโอเค จุดเด่นของเฟอร์นิเจอร์ห้องแลบของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราเป็นระบบ fully knockdown 100% สามารถถอดเปลี่ยนประกอบได้ทุกชิ้น เสร็จแล้วจุดเด่นของเราคืออะไรครับ เรื่องของคุณภาพและความแข็งแรง
อืม
เช่น ถ้ามาใช้วัสดุเป็นตัวตู้เราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไม้อัดนะครับ เป็นไม้ particle board เราจะใช้กับวิธีในการปิดขอบ ด้วยกาวกันน้ำ
อืม
เสร็จแล้วเราก็ไปจุ่มน้ำได้เลยนะครับ ไปจุ่มน้ำได้เลย
อืม
ก็เรียกว่า waterproof
ก็คือแช่ลงไปเลย
แช่ไปเลย แล้วมีผล test มาว่าใช้ 24 ชั่วโมงแล้วเนี่ยออกมาศูนย์ศูนย์น้ำไม่ซึมผ่านเลย นะครับแล้วก็ไม่เราจะไม่เกิดเชื้อราข้างใน
อืม
เราจะเกิดให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่บวมขึ้นมา
แล้วยังทราบมาอีกว่า accessory function ต่างๆของการใช้งานเนี่ย
ครับ
มีหลากหลายอีกด้วย
โอ้มีหลากหลายมาก เราถือว่าเฟอร์นิเจอร์หลักนั้นเนี่ยหรือเฟอร์นิเจอร์พนักงานผมใช้คำว่าใช้นวัตกรรมแบบเฟอร์นิเจอร์แบบมีชีวิต
อืม
คือเราใช้เป็นแบบ automatic ได้หมดเลยอย่างเช่นตู้เนี่ยเลื่อนได้
มี automatic ด้วย ครับผม
โต๊ะปรับสูงต่ำได้ ใช้ระบบไฟฟ้าหมด
โต๊ะเนี่ยเหรอครับ
ครับ ปรับสูงต่ำได้
อา
นะครับ ตู้ใช้ touch ใช้ไฟฟ้าเปิดเอง
อื
touch ปิดเอง
ม
นะครับเราคำนึงถึงเทคโนโลยีด้วย เพื่อตอบสนอง
อืม
อย่างที่เราซื้อขวดสารเคมีมาอย่างเงี้ยเราต้องการเปิดลิ้นชักเขาเอาเข่าแตะ มันก็เปิดออกมาเอง
หลังจากที่ได้เห็นตัวผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วเนี่ยมีรางวัลมาการันตีคุณภาพเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
การันตีคุณภาพครับ ก่อนอื่นเนี่ยจะพูดถึงรางวัลนะฮะ เราก็ได้มาตรฐาน
อื
ISO 9001 ISO 14000 ISO 18000 นะครับ
ม โอ้โห
แล้วเราก็ได้รับรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติถึง 3 ปีซ้อน
3 ปีซ้อน
ครับ
แล้วอย่างนี้3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยครับวางเป้าหมายของ Design Alternative ไว้ยังไงบ้างครับผม
เราวาง นโยบายแล้วก็กลยุทธ์ เราจากเล็ก SME เล็กๆตัวหนึ่งเราขึ้นมาเป็น SME ระดับกลางแล้วเนี่ย
อ่า
เราจะสร้าง SME ระดับกลางเนี่ยเป็นระดับ corporate ที่ใหญ่ขึ้น
อ
เราวางแผนเราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ืม
ในปี 58 ถึง 59 เนี้ย
โอ้
เราต้องทำให้สำเร็จให้ได้
แล้วอย่างนี้คุณสมศักดิ์ยึดหลักการในการบริหารธุรกิจยังไงบ้างครับผมอืม
เราจะเน้นเรื่องการบริหารทุนมนุษย์ บริหารทุนมนุษย์อย่างไรให้เป็นทรัพย์สิน ขององค์การบริษัท
อื
ดีไซน์ ออลเทอร์เนทีฟ
ม
เราเน้นที่นี่เน้นเรื่องทุนมนุษย์กับทรัพย์สิน เป็นทุนของบริษัทให้ได้ ในการทำเรื่อง
อืม
HR HRM HRD เป็นหลัก
อื
ครับอยากจะบอกก็เลยว่าการบริหารนั้น
ม
ไม่ว่าคุณจะเครื่องจักรทันสมัย ไม่ว่าคุณจะมี management ที่ดีเลิศอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคน มนุษย์ เราไม่มีประสิทธิภาพ เราก็ก้าวสู่ความสำเร็จไม่ได้
สุดท้ายเนี่ยครับอยากจะให้ ฝากข้อคิดดีๆถึง SME รุ่นใหม่
ครับ
ที่กำลังจะทำธุรกิจในยุคนี้หน่อยครับผม
ครับคนรุ่นใหม่นั้นทำธุรกิจต้องรู้จริง ต้องศึกษาอย่าง รู้จริง 100% รู้ต้องรู้ให้จริง แล้วคนที่เป็น SME เนี่ย จะต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองในทุกๆเรื่อง ในเบื้องต้น เพื่ออะไรครับเพื่อเราเป็นผู้นำแล้วเราจะได้สอนรุ่นน้องเพื่อนร่วมงานของเราให้เข้าใจในหลักการวิธีการทำงานกระบวนการคิดหรือเรียกว่ากระบวนทัศน์ต่างๆก็อยากให้เถ้าแก่น้อยทุกคนที่เริ่มจากเล็ก
อืม
ต้องให้เข้มแข็งต้องทั้งรากฐานขององค์การของเราเนี่ยให้เข้มแข็ง
อืม
อันที่หนึ่งสองต้องมีนวัตกรรม ของ SME ของเราเอง ต้องมีความต่างตลอด นะอันนี้คือสิ่งที่ SME จะต้องอยู่ได้ ต้องมีนวัตกรรม ครับ
อืม ฝากไว้ด้วยครับสินค้าคุณภาพแข็งแรง ทนทานจาก ดีไซน์ ออลเทอร์เนทีฟ หรือว่าทางเลือกในการออกแบบของคุณผู้ชมอีกทางหนึ่งครับผมวันนี้ขอบคุณคุณสมศักดิ์มากครับ
ครับ ยินดีครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ทุกท่านครับ